ทุกคนครับโอกาสในการหารายได้จากโซลาร์เซลล์มาถึงแล้วนะครับในวันนี้พี่หมีจะพาพวกเราไปดูคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับซึ่งที่ศูนย์อบรมโซลาร์เซลล์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะมีการสอนนะครับอบรมทั้งหมด2วันนะครับสอนตั้งแต่ภาคทฤษฎีแล้วก็สอนภาคปฏิบัติให้ทุกๆคนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติกันจริงๆนะครับสอนโดยทีมงานวิศวกรนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ solar rooftop ไม่ว่าจะเป็น solar rooftop ในบ้านในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยครับทุกคนจะได้เรียนกับวิศวกรนะครับตัวจริงๆเลยนะครับที่จะมาสอนให้พวกเราเนี่ยแบบจับมือทำนะครับเมื่อเรียนจบแล้วนะครับข่าวดีก็คือว่าทุกคนจะได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยนะครับซึ่งนะครับเป็นใบประกาศนียบัตรจากบริษัท PEA ENCOM Smart Solution นะครับเป็นบริษัทในเครือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองครับเอาละครับทุกคนครับคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติ2วันที่สุพรรณสอนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเรียนแล้วเอาไปใช้เอาไปประกอบอาชีพโซลาร์เซลล์อะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็อยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยนะครับเป็นศูนย์ฝึกอบรมของ PEA ENCOM Smart Solution นะครับตอนนี้นะครับผู้เข้าอบรมก็กำลังเรียนกันอยู่นะครับโดยทางท่านวิทยากรนะครับซึ่งเป็นวิศวกรที่ปรึกษาในเรื่องของการติดตั้ง solar rooftop ให้กับบริษัท PEA ENCOM Smart Solution ครับก็กำลังจะสอนแล้วก็ให้ความรู้กับผู้เข้าอบรมอยู่นะครับที่ศูนย์ฝึกอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีการสอนภาคปฏิบัติในการติดตั้งโซลาร์เซลล์เรื่องอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับพี่หมีจะพาพวกเราไปดูกันครับ
ทุกคนครับที่ศูนย์ฝึกอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติจังหวัดสุพรรณบุรีจาก PEA ENCOM Smart Solution นะครับเริ่มต้นเลยนะครับก็จะเป็นการสอนในเรื่องของการปูความรู้พื้นฐานโซลาร์เซลล์ภาคทฤษฎีกันก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปเรียนอบรมโซลาร์เซลล์นะครับอบรมเชิงช่างเนี่ยกลัวว่าไม่มีความรู้พื้นฐานเลยจะเรียนได้ไหมเรียนได้แน่นอนครับเพราะว่าช่วงแรกเลยภาคเช้าเนี่ยจะสอนเรื่องภาคทฤษฎีก่อนนะครับเพื่อปูพื้นฐานก่อนจะไปลงมือปฏิบัติกันจริงๆนะครับจากนั้นครับคอร์สต่อไปครับจะเป็นการสอนภาคปฏิบัติให้ทุกคนนะครับได้เรียนรู้วิธีการลงมือปฏิบัติจริงและคราวนี้นะครับจะสอนการติดตั้งอินเวอร์เตอร์จริงๆเลยที่ใช้ในงาน solar rooftop นะครับไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์3กิโลวัตต์5กิโลวัตต์นะครับการติดตั้งตู้ combiner ทำยังไงการต่อสายไฟจากตู้ combiner ต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์แล้วไปต่อเข้ากับตู้ consumer ไฟบ้านทำยังไงเรียกว่าสอนกันตั้งแต่ basic ไปจนถึงการติดตั้งจริงๆเลยนะครับตรงนี้ทุกคนจะได้เรียนแล้วก็ลงมือปฏิบัติกันทั้งหมดเลยนะครับก็ตรงนี้นะครับมีหลาย station ให้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็น station ในส่วนของตัว solar rooftop แบบ on grid นะครับแล้วก็เป็น station solar rooftop แบบ off grid ที่มีแบตเตอรี่ด้วยนั่นเองครับ ต่อไปครับทุกคนก็จะได้เรียนในส่วนของตัวอบรมภาคปฏิบัติ วิธีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาครับซึ่งที่ศูนย์ฝึกอบรมโซลาร์เซลล์จังหวัดสุพรรณเนี่ยจะสอนให้ทุกคนนะครับได้ลงมือติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองกันจริงๆเลยนะครับเริ่มกันตั้งแต่ระดับ basic เลยนะครับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์การติดตั้งนะครับตัวรางยึดแผงทำยังไงการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคากระเบื้องแบบ CPAC ทำยังไงมีเทคนิคยังไงนะครับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาแบบ metal sheet ที่เป็นหลังคาตามโรงงานต่างๆทำยังไงมีเทคนิคยังไงนะครับแล้วก็การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาแบบกระเบื้องลอนคู่นี่แหละนะครับทำยังไงนะครับกระเบื้องลอนคู่เนี่ยเป็นกระเบื้องที่นะครับบ้านต่างจังหวัดส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับก็จะมีเทคนิคครับทางวิทยากรซึ่งเป็นวิทยากรก็จะสอนเทคนิคให้ว่าติดตั้งแผงแบบกระเบื้องลอนคู่ทำยังไงครับและนี่นะครับก็คือนะครับวิธีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งสอนแบบหลากหลายมากนะครับและทุกคนได้เรียนรู้ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เก็บเกี่ยวความรู้กันแบบเรียกได้ว่าครบถ้วนเลยทีเดียวครับ คอร์สต่อไปครับก็จะเป็นการสอนนะครับในเรื่องของภาคปฏิบัติวิธีการติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำหอยโข่ง brushless โซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำ submerged brushless โซลาร์เซลล์นะครับสำหรับหย่อนในบ่อบาดาลครับก็สอนกันตั้งแต่การต่อตู้ control ทำยังไงการต่อสายไฟทำยังไงการหย่อนปั๊ม submerged ปั๊มบาดาลทำยังไงนะครับรวมทั้งนะครับก็ยังจะมีสอนในเรื่องของตัวคอร์สอบรมปฏิบัติในส่วนของตัว Air Solar Cell ด้วยนะครับอันนี้ก็นะครับเรียนกันหลากหลายจริงๆคอร์สเยอะมากนะครับแต่วันนี้พี่หมีจะมา preview อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงทำจริงนะครับเรียนแล้วนะครับสามารถนะครับนำไปประยุกต์ใช้นำไปประกอบเป็นอาชีพได้นะครับข่าวดีนะครับเมื่อทุกคนเนี่ยอบรมภาคปฏิบัติจบแล้วนะครับ2วันนะครับเรียนแบบจัดเต็มแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรหลักสูตรช่างโซลาร์เซลล์นะครับจากบริษัท PEA ENCOM Smart Solution ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยนะครับซึ่งภายในงานเนี่ยก็จะได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารนะครับมาเป็นผู้มอบใบประกาศให้กับพวกเราทุกๆคนแล้วก็จะมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันด้วยครับ เอาละครับทุกคนครับทีนี้ก็มาถึงเวลาที่พวกเรารอคอยกันแล้วนะครับคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติเรียน 2 วันแบบจัดเต็มจาก PEA ENCOM Smart Solution นะครับก็มีสอนกันทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานภาคใต้นะครับก็ใครสนใจก็เดี๋ยวทักไลน์หาทีมงานของพี่หมีได้นะครับคอร์สนี้นะครับอย่าลืมนะครับเรียนจบแล้วเนี่ยทุกคนจะได้รับใบประกาศนียบัตรหลักสูตรช่างโซลาร์เซลล์ซึ่งความรู้ที่ได้จากการเรียนในครั้งนี้นะครับก็จะทำให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือเปิดเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษครับทุกๆคนสำหรับเดือนนี้นะครับจากราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 6,500 บาทนะครับถ้าแจ้งว่ามาจากช่องรายการ YouTube พี่หมีโซล่าเซลล์ทาง PEA ENCOM Smart Solution ก็จะลดให้เป็นพิเศษเลยนะครับเหลือเพียง 3,900 บาทต่อท่านเท่านั้นเองครับแต่ว่าด่วนหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าคอร์สเนี่ยนะครับรับจำนวนจำกัดนะครับแต่ละคอร์สแต่ละจังหวัดเนี่ยรับเพียงแค่ 30-40 คนต่อรุ่นเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการฝึกอบรมโซล่าเซลล์ภาคปฏิบัตินะครับก็เดี๋ยวโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับทีมงานของพี่หมีโซล่าเซลล์ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 ครับหรือทักไลน์หาทีมงานของพี่หมีได้เลยครับที่ไลน์ ID @AEC brand เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ช่องละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับแล้วมาประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับทุกๆคนสวัสดีครับ